นี่คือวิธีการไล่หาปลายสายนะครับ ตรงหน้าต่างเนี่ยกับประตูมันจะมีสายไฟเลี้ยงนะฮะ ทุกบานเลย เราจะไม่รู้ว่าปลายสายเส้นไหนอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็ ตรงกับในแบบตำแหน่งไหนนะครับ ซึ่งในแบบก็จะมี marker ไว้อยู่นะครับ จะสัมพันธ์กับตัวอุปกรณ์ว่าเป็นอุปกรณ์เบอร์อะไรนะครับ ทีนี้ผมก็ใช้ตัวเครื่องวัดปลายสายเนี่ยเสียบเข้ากับ สีดำแดงนะครับ แล้วเข้าเมนูสแกนนะฮะตอนนี้มันขึ้นว่า scanning อยู่ เราก็ไปวัดตรงต้นทางที่ตู้ supply ว่า ตู้จ่ายไฟว่าเป็นสายเส้นเบอร์อะไร แล้วก็จะทำการ mark ให้ตรงกับในแบบนะครับ เวลาที่เรามาซ่อมบำรุงก็จะง่ายครับผม พามาดูที่ตู้จ่ายไฟตัว Door Window Sensor นะครับ หลังจากที่เราไปเสียบตัวส่งคลื่นนะครับ เพื่อหาปลายสายที่หน้าต่างแล้วนะครับ แล้วก็มาดูที่ตู้ว่าเบอร์นี้ฝั่งนี้จะเป็นเส้นไหนนะครับ เพราะมันมีหลายหลายเส้นมาก ผมก็ใช้ตัววัดนะครับ จิ้มเข้าไป เห็นไหมครับ สังเกต LED ดวงขวามือนะครับ แล้วก็ลองฟังเสียงนะครับ LED ติดมีเสียงดังก็คือเส้นนี้นะครับ ที่จับคู่กับตัวที่อยู่ตรงหน้าต่าง เราก็มาดูจากแบบครับ หมายเลข 247เราจะเขียนเทปกาวแปะแบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะใส่ marker mark สายให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เขียนเทปกาวแปะไปก่อน เราใส่ marker ทีหลังครับ เพื่อแยกแยะปลายสายว่าไปโผล่ตรงไหนของตำแหน่งบ้านนะครับ จะได้ง่ายเวลาเราซ่อมบำรุงครับผมลองดูอีกที โอเคครับ โอเคมาดูวิธีการติดตั้งตัว Windows Sensor นะครับ ที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ วิธีการ วัดทดสอบการจ่ายไฟนะครับ หน้างานจริงคือนี่ครับ มีสายไฟเลี้ยงมาจากตู้ควบคุมตรงกลางนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ติดตั้งเนี่ยก็ใช้แค่กาว 3M ที่แถมมาในกล่องนะครับ ลองดูตอนนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าผมทดสอบด้วยการใช้ไฟจาก power bank นะครับ จ่ายเลี้ยงอุปกรณ์เห็นไหมฮะมีสถานะไฟขึ้น เมื่อกี้นะครับลองดูอีกทีนะฮะ ผมถอดสายออกแล้วก็เสียบใหม่ เป็นไฟเขียวไฟสีฟ้า ตอนนี้คือก็ตัวอุปกรณ์บูตเสร็จแล้วครับ ลองดูเวลาเปิดนะครับ สังเกตที่ไฟตรงนี้นะครับ พอเซ็นเซอร์ตัวรับตัวลูกจากออกไปนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น ลองสังเกตนะครับ โอเค สังเกตไฟสีแดงนะครับ หน้าต่างเปิด นี่เห็นไหมครับ แป๊บหนึ่งครับผม อีกทีนะครับ ตอนนี้หน้าต่างปิดอยู่ หน้าต่างเปิด เห็นไหมฮะ ไฟแดงติด โอเค ก็คือเราทดสอบผ่านแล้วครับ ที่เหลือก็เป็นการบัดกรี สาย power เข้ากับตู้ไฟนะครับ เพื่อไม่ต้องมาคอยเปลี่ยนถ่านนะครับ อันนี้หน้าต่างแบบนี้นะครับ จะมีข้อสังเกตอย่างนึงคือว่าเวลาเราเปิดนะครับ ลองดูความห่างนะฮะ มันต้องให้พอดีกันเป๊ะนะครับ มันต้องมีผล ครับผม ลองเปิดอีกทีนึงครับ ไฟเขียวติดไฟฟ้าติดทดสอบเปิดหน้าต่าง ติดแล้วครับโอเคผ่านครับผม ก็ทดสอบเบื้องต้นก่อนนะครับก่อนจะไปติดตั้งใส่กับระบบไฟของจริงนะครับ นี้ เราก็ไล่หาสายเจอแล้ว4เส้นนะฮะทีนี้มาดูในตู้ควบคุมไฟนะฮะจะมีปลั๊กตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มี switching 5โวลต์นะครับ5แอมป์นะครับมีปลั๊กให้เสียบแล้วก็แยกออกมาเป็น busbar นะครับเป็นบาร์ขั้วลบแล้วก็บาร์ขั้วบวกนะครับเพื่อเอาสายมาต่อตรงนี้นะครับที่เราปอกไว้เนี่ยมาต่อกันแล้วเราจะใส่รางกระดูกงูเก็บอีกให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้คือเรา วัดหาปลายสายให้เจอก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้ก็หลังจากที่เรา ไล่หาปลายสายจนเจอนะครับใส่ mark จุดเบอร์เสร็จนะครับให้ตรงตามแบบแล้วก็มาติดตั้งรางกระดูกงูนี่ครับ เก็บสายเข้าตู้ เตรียม marker มาแล้วครับ ร้อยเบอร์เสร็จแล้วก็ต่อไฟให้ครบครับผม เดี๋ยวมาตอนดูตอนทดสอบทีนะครับ ขั้นตอนนี้ก็เราก็บัดกรีสาย USB นะครับเข้ากับ สายโทรศัพท์ที่เราเดินไฟมาจากห้องควบคุมนะฮะ บัดกรีใส่ท่อหดให้เรียบร้อยครับ บัดกรีเสร็จก็จัดเตรียม ยัดเข้ากับรูที่ผนังนะครับที่หน้าต่างกรอบอลูมิเนียมหน้าต่างนะครับ พอจัดสายเสร็จก็เสียบเข้ากับรู USB ของตัวเครื่องครับตัว Door Sensor เสียบเข้าไป เรียบร้อยครับ จัดสายให้เรียบร้อย โอเคครับบานหนึ่งก็ทำประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะรอเปิดไฟแล้วก็ทดสอบสัญญาณกันครับ นี่คือตู้ ไฟเลี้ยง เซ็นเซอร์ประตูหน้าต่างนะครับนี่ก็เกือบสมบูรณ์นะครับเส้นที่เรายังหาไม่เจอเนี่ยเราก็ยังไม่ต่อเข้าไปนะครับกันมันช็อตเส้นที่ต่อเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมี mark ซึ่งก็ตรงตามกับที่เราออกแบบเซ็นเซอร์ไว้นะครับว่าเป็นหมายเลขอะไร ID อะไรนะครับเพื่อผูกกับตำแหน่งที่ประตูหน้าต่างถูกเปิดนะครับในตู้ก็จะมี switching มี บาร์ขั้วลบบาร์ขั้วบวกนะครับ โอเค ไปดูตัวอย่างการใช้งานนะครับตอนนี้ก็เปิดระบบแล้ว นี่คือหน้าต่างที่ติด Windows Sensor นะครับ ผมจะเปิดปุ๊บสังเกตไฟสีแดงที่ตัวอุปกรณ์นะครับ ติดสีแดง ประตูปิดสีเขียว ลองดูฝั่งนี้ครับ ประตูเปิดไฟสีแดงแจ้งเตือนเห็นไหมฮะประตูปิดไฟสีเขียว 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 โอเค นี่คือหน้าต่างนะครับเซ็นเซอร์หน้าต่างนี้ไปดูเซ็นเซอร์ประตูบ้าง สแกนเข้าด้วยแอปก่อนนะครับ สแกนด้วย face ก่อนนะครับ โอเคมาดูเซ็นเซอร์ ที่ติดกับประตูนะครับซึ่งก็เป็นแบบเดียวกันที่ติดกับหน้าต่างนะครับเพียงแต่ว่าเราติดต่างกันโอเคผมกดเปิดประตูครับ ไฟสีแดงติดเห็นไหมฮะที่ตัวเซ็นเซอร์ ประตูปิดไฟสีเขียวอีกทีนะครับ ประตูเปิดไฟสีแดงติดนะครับประตูปิดไฟสีเขียว ประตูเปิดไฟสีแดงติดนะครับประตูปิดไฟสีเขียว มันก็จะแจ้งสถานะตรงนี้นะครับไปยังแอปพลิเคชันของลูกค้านะครับซึ่งอันนี้จะไม่ขอเปิดเผยนะครับเพราะว่า เดี๋ยว เป็นของส่วนตัวลูกค้านะครับผมแต่ให้ดูว่า มันสามารถทำงานได้แล้วนะครับผม